สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนะคะที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่านะคะคนที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังไม่ได้ข้ามโฆษณานะคะในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายทุกแรนดอมนะคะทุกคนฟังแล้วก็เอากลับไปคิดไปพิจารณานะคะปรับปรุงท่าไหนไม่ดีก็นะคะเอากลับไปปรับปรุงตัวเองท่าไหนดีๆก็น้อมรับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคนจ๋านะคะเช้าวันจันทร์นี้นะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะรื่นเริงในชีวิตก็เลยตั้งแรนดอมว่าคุณงามความดีของคุณที่คุณทำมาเนี่ยคุณจะได้พบสิ่งดีๆบ้างหรือยังจะมีโอกาสดีๆกับคนอื่นเขาไหมนะคะให้แรนดอมนี้ช่วยนั้นคำนำทางนะคะทุกคนจ๋าขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมแรนดอมนี้มาช่วยกันเปิดนะคะไพ่แรนดอมนี้ให้นะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอนะคะสับไพ่ก่อนนะทุกคนนะคะ วันจันทร์ที่สดใสนะคะเป็นวันแรกในการทำงานนะคะ เป็นวันแรกนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะนะคะเรามาดูก่อนเลยตัวตนของทุกคนที่อุ๊ย สิบ นี่คือนี่คือ The Emperor คุณงามคุณเป็นใครเนี่ยนะคะคุณงามความดีของคุณที่สะสมมาคุณงามความดีของคุณที่สะสมมามันจะส่งผลให้คุณได้รับนี่คือตัวตนของคุณเป็นผู้มากบารมีคุณจะได้รับแน่นอนนะคะจะมีสิ่งดีๆมีเงินมีทองทรัพย์สินเหนือสรางคารเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนเราพูดไม่ถูกเลยอะนะคะขอสับไพ่อีกรอบนึงก่อนนะคะเดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวแบบว่าบางท่านแบบว่าแม่หมออะไรเงี้ยเกรงเราเกรงใจทุกคนนะเราน้อมเราแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า ใครติชมมาเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ นะคะโอเคค่ะมาดูนะคะไพ่ใบแรกเลย บางคนกำลังหาฤกษ์หายามแต่งงานหรือเปล่าคะหาบ้านหารถตอนนี้นะคะบางคนกำลังเตรียมตัวจะได้แต่งงานเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะมีบ้านของตัวเองนะคะบางคนนะคะจะมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเป็นของตัวเองแน่นอนจ้านะคะขับรถไปยิ้มไปนะคะนั่งทำงานไปยิ้มไปแน่เลยช่วงเวลาของแห่งความสุขของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วความดีงามในจิตใจมันต้องขึ้นจากจิตใจของเราขึ้น Higher Self ของเรานะคะทุกคนแล้วไงต่อคะความรัก แล้วนี่คือสิ่งดีๆไม่ว่าคุณจะ อ่าแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานหรือว่ายังไม่เจอรักนะคะบางคนก็อยากเจอรักแท้คุณจะได้เจอรักแท้คุณจะได้เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นคู่เหมาะสมกันแน่นอนถ้ามีหุ้นส่วนนะคะคือถ้าใครแบบว่า หุ้นความดีงามจะทำให้คุณเจอหุ้นส่วนที่ดีเจอคนรักที่ดีการงานนะคะเริ่มนิ่งแล้วการงานเริ่มอยู่ตัวนะคะแต่เป็นงานใหม่ๆนะงานที่แบบว่าคุณอาจจะลองทำใหม่บางคนอาจเพิ่งแบบเริ่มงานผ่านโปรโมชั่นสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการฝึกงานการทดลองงานนะคะแล้วไงราชา งานของคุณจะ พุ่งแบบก้าวกระโดดจากเด็กถือไม้เท้าเป็นราชาถือไม้เท้านะคะคุณงามความดีจะทำให้คุณก้าวกระโดดในหน้าที่การงานเลยนะคะก้าวกระโดดแบบอย่างยิ่งเลยเพราะว่ามีแต่ไม้ไม้ไม้นะคะชีวิตของคุณรักกับงานแน่นอน ทุกคน แน่นอนเหรียญออกมาบ่อยมากเราบอกแล้วทุกคนเราบอกแล้วคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้รับโชครับลาภรับ โชคลาภนี้อาจจะเป็นด้านงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนได้โบนัสเยอะกว่าคนอื่นก็ได้นะคะเยอะกว่าคนอื่นก็ได้นะคะนี่คือหรือว่าคุณไปเจรจาต่อรองคุณอาจจะขายสินค้าได้ แบบจากจากเด็กน้อยเหมือนเด็กฝึกหัดขายของกลับกลายเป็นราชาขายของแบบนี้ค่ะอุ๊ย อ่ะเขาเขาก็เด็นออกมานะคะเขาก็เด็นออกมานะทุกคนออกมาแบบนี้เลยนะคะการงาน คุณจะมีการขยายสาขางานงานจะหนักขึ้นแน่นอนอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานนะคะการงานจะมีการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นนะคะและก็นะคะคุณจะมีลูกน้องที่เชื่อไว้ใจเชื่อถือไว้ใจได้ลูกน้องของคุณบางทีคุณจะต้องไม่ไปเร็วเพราะม้ามันวิ่งเร็วใช่ไหมคะม้าก็เปรียบเสมือนลูกน้องคุณ กะอะไรที่งานอะไรที่คุณประสบความสำเร็จเร็วๆอ่ะมันถ้าคุณไม่แบบว่า อ่าไม่มีสติอ่ะมันจะพังทลายลงนะคะเพราะฉะนั้นถึงงานจะเยอะก็จริงคุณต้องมีสติในการทำงานและไพ่ ราชาถือเหรียญนี่คือคุณงามความดีของคุณนะคะทุกคนทุกคนเราพูดเสียงดังไม่ได้นะมันยังเช้าอยู่นะคะอ่า นะคะทุกคนนี่คือราชาถือเหรียญนะคะทุกคนราชาถือเหรียญที่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานนี่คือคุณงามความดีของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนไม่เจ้าชู้หล่อแต่ไม่เจ้าชู้และก็แต่ว่าแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบหาหาเงินนะคะเป็นคนแบบ เออชอบทำงานหาเงินนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณบางคนจะได้แต่งงาน โชคแห่งการแต่งงาน โชคนี้อาจจะเป็นโชคด้านการแต่งงานก็ได้นะคะ บางคนนะคะ หรือว่าธุรกิจใหม่ๆนะคะ คุณได้แน่นอน เฮ้ย สาธุ สาธุ ทำไมไพ่ดีอย่างเงี้ยทุกคน The Sun ทุกคน ทุกคนมันดี สาธุ แม่หมอขอน้อมรับด้วยคนนะคะ ไพ่ดีมากเลยอะทุกคน The Sun ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ชีวิตคุณได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นับจากนี้ความมั่งมีสีสุข ความแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลย ชีวิตของคุณเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ คือ คือแบบดีมาก อ่า โชคลาภนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภที่คุณทำมาแล้วก็ได้ แล้วมันยังไม่ผลิออกกับคน หรือว่าสมมุติว่าคุณไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ย คุณไปเทรดหุ้นแล้วคุณได้หุ้นที่แบบเขียวแบบพุ่งขึ้นแบบ โอ้โห พรุ่งนี้คุณไปเทรดหุ้นแล้วคุณได้หุ้นแบบ โอ้โห ตัวเขียวพุ่ง พุ่ง พุ่ง ไม่ขึ้น ไม่อยู่บนดอยอ่ะทุกคนนะคะ แล้วทีนี้ The Sun ความสำเร็จการงานของคุณ เราบอกเลยคุณมาถูกทาง ถ้าคุณรู้สึกว่างานนี้มันมาถูกทาง หรือว่าคุณรู้สึกว่า เออ ตื่นเต้นกระปี้กระเป๋าตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ มันจะทำเงินให้คุณ อะไรที่คุณรู้สึกกระปี้กระเป๋าในการทำงานนะคะ สิ่งนั้นจะนำพาเงินมาให้คุณแบบ แบบมากมายก่ายกองเลยค่ะ แบบมากมายก่ายกองเลยนะคะ แน่นอนนะคะ การเงินอีกแล้ว มีทั้งเงินมีทั้งงาน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับภายในเร็ววันนี้นะคะ ความนะคะ ความคุณงามความดีของคุณส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภนะคะ ลาภลอยอาจจะเป็นโชคลาภลาภลอยอะไรเราไม่รู้นะคะ ความเป็นเศรษฐีแน่นอน ความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องการงานความสำเร็จ เป็นเชิดหน้าชูตานะคะ เป็นถึงระดับถ้าเป็นข้าราชการก็แบบว่าคุณจะแบบได้เลื่อนซีนะคะ ถ้าเป็นธุรธุรกิจก็คือมีการขยับขยายสาขาไปนอกประเทศนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหมายถึงว่าความสำเร็จคุณเป็นคนชอบทำงานตั้งแต่เด็กแต่น้อยแล้ว แล้วเงินก็จะมา มา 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 มันจะมาเรื่อยๆ มันจะมาเรื่อยๆนะคะ นะคะ ดูไพ่ด้านหลังนะคะ ความลังเลไพ่ด้านหลังตัวตนของคุณนะคะ ก็คือการไม่กล้าตัดสินใจไม่แน่นอนนะคะ ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีสำหรับเรา เราคิดว่าดีนะ เพราะว่าบางทีอะเราก็อย่าไปไว้ใจอะไรมาก ให้ ให้เชื่อ ห้าสิบห้าสิบ สิ่งเก่าๆเดิมๆจะกลับมานะคะ อุ๊ย ใหม่มีแต่สิ่งใหม่ๆทั้งนั้นเลย ความสุขใหม่ๆ บ้านรถ ความรักใหม่ๆ กิจการงานใหม่ๆนะคะ เข้ามาบางคนนี่มีเด็กเข้ามาชอบนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่คือ นี่คือไพ่ด้านหลังนะคะทุกคน นี่คือไพ่ด้านหลัง ไพ่ด้านหลัง ห้าใบนี่คือดีหมดเลยนะคะ เป็นราชาแบบนี้เลยนะคะ ราชาผู้บริหารผู้เก่งในด้านการบริหาร แล้วก็หนึ่งถ้วยความรักความสุขความสมบูรณ์ในด้านความรัก มีบ้านมีรถมีทุกอย่าง การงานเริ่มผลิตใหม่นะคะ คนรักใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เอาออกนะคะ เราจะดูว่าเขาจะออกมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เราให้ไพ่นะคะ เป็นตัวตัดสินดีกว่านะคะ ถ้าเราจับแบบนั้นเหมือนเราจับโยนมาใส่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เราก็เลยไม่จับดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ให้ลุ้นไปด้วยกันนี่แหละ มันจะถึงเราใจ นะคะ ยิ้มทุกคนจงมีความสุขในทุกๆวัน รับพลังงานออร่าจากแม่หมอไปทุกๆวันเลยนะนะคะ แล้วคุณจะได้รับโชคลาภ ทุกคน ไม่มีอะไรจะดี ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วค่ะ เธอมันเก่งที่สุดเลยค่ะ บอกเลยค่ะ คุณมันเก่งที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คืออาณาจักรของคุณ นี่คือสิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา มีทั้งโรงงาน มีทั้งบ้าน นี่คืออาณาจักรของคุณ คุณจะตั้งเป็นโรงงานอุตสาหกรรม คือบุญบารมีของคุณส่งผลให้คุณได้รับในเร็วๆนี้ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น ขอคุณโปรดจง ขอคุณโปรดจง อย่าลังเล เชื่อมั่นรักในตัวเองให้มาก ความลังเลในตัวคุณ คุณ คุณเป็นคนที่แบบลังเลแบบ แต่ถ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่ามีคำว่าแต่ อย่ามีคำว่าถ้า อย่ามีคำว่าทำไมนะคะ ตัดสินใจเรา เราเชื่อว่าทุกคนที่มาดูเนี่ย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ศีลเสมอ ต้องมาเจอแม่หมอ ถ้าศีลไม่เสมอก็มาเจอได้ค่ะนะคะ แต่จะนานๆถึงจะมาเจอกันนะคะ ไพ่จะส่งผลให้คุณได้รับบุญกุศล นี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้า ถ้ามัน ถ้ามันใช่ หัวใจมันจะไม่มีคำถามนะจ๊ะทุกคน สาธุ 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 ทุกคน ทุกคน ที่จริงเราอยากจะกรี๊ดมากกว่านี้นะคะทุกคน แต่ว่ามันเช้าอยู่ นี่คือ ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ความมากด้วยบริวาร ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าถ้าเก้าถ้วยขึ้นอุดมสมบูรณ์จริง แต่ว่าผู้ชายอ่ะ เมื่อมีความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วอ่ะ ผู้ชายจะระวังตัวเองนิดนึงนะคะ คุณจะเจ้าชู้นะ แต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วอะค่ะ ก็อย่าเจ้าชู้เลยเนาะนะคะ เมื่อ เมื่อโอกาสคุณมาถึงอ่ะ คุณอย่า อย่าทำตัวแบบนั้นอีกนะคะ อย่าเจ้าชู้นะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเจอคนที่ดีแน่นอนจ้า นะคะ Hangman Hangman เกิดจากอะไรคะ Hangman อยู่ดีๆ Hangman เป็นไพ่ร้ายไพ่เดียวเลยนะที่เกิดออกมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยตีเฉลย Hangman บอกว่าคุณรอ รออะไรคะ Hangman บางทีรอคิดทบทวนอะไรบางอย่างให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ความนะคะ จะมีสิ่ง เอ่อ Hangman นะคะ ก็คือการรอ คุณอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความวู่วาม อย่ามีนิสัยเป็นเด็ก อย่าดื้อรั้น บางคนนะคะ เด็กบางคนหรือว่ารุ่นน้องหรือว่าบริวารของคุณจะแบบว่ามาทำให้คุณน่ะ มีมลทิน เขาเรียกว่าอะไรคะ เราพูดไม่เป็นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ นำความไม่ดีมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ย อย่าเชื่อคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ The Hangman นะคะ อย่าไว้ใจคนง่ายแม้แต่คนใกล้ชิดคุณนะคะ โอ้โห นะคะ แปดดาบนะคะ แปดดาบก็คือการที่คุณ Hangman ที่คุณรออยู่เนี่ย คุณรอให้หลุดพ้นออกจากพันธนาการนะคะ คุณทำอะไรไม่ได้ คุณรู้สึกอึดอัดมากเลยนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย โดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอขยายแปดดาบได้ไหมคะ ขอขยายครูบาอาจารย์คะ การเงิน คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะมีชัยชนะ คุณโดนปิดกั้นเรื่องการงานมาเป็นปีๆแล้วใช่ไหมคะ มาเป็นนานแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนี้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณโหยหาคุณจะได้นะคะ การงานคุณสู้แล้วคุณชนะ คุณประสบความสำเร็จ ทำไมจะไม่ชนะล่ะคะ คุณเป็นถึงราชาถือไม้เท้า การงานที่มันหนักตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันหนักมากนะคะ เพราะบางทีคุณก็ดื้อรั้น บางคนก็อยากจะออกจากงาน แต่คุณไม่ต้องบางคนขยายงานแล้ว ขยายโรงงาน แต่พอเจออุปสรรคก็ท้อก็ถอย เพราะว่ามันมืดมน มันมืดมิด จากนี้คุณเดอะซันมาอยู่ข้างๆ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ มันได้ผ่านไปหรือยังคะ ขอขยาย เอ่อ ขอขยายเด็กถือดาบหน่อยค่ะนะคะ จัสติก แน่นอน ในเร็ววันนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนในเร็ววันนี้ จัสติกออกมาบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในด้านแบบมีการปัญหาบางคนมีปัญหานะคะ ขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอน The Hangman นะคะ ขอขยายคำว่า The Hangman ได้ไหมคะ ขอขยายคำว่า The Hangman ให้หนูหน่อยค่ะนะคะ คืออะไรคะ คือการไม่ลงมือทำหรือการเพ้อฝันนะคะ การเพ้อฝันรางวัลบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณต้องลงมือทำ คุณเป็นคนที่กล้า กล้าอยู่แล้วค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วไงต่อ คุณกำลังมองหารางวัลก็คือคุณกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆโลกใบใหม่ของคุณนะคะรางวัลก็คือสิ่งที่คุณจะได้มาคืองานใหม่ๆนะคะที่ตอนนี้งานคุณเริ่มดีแล้วนะคะพองานเริ่มดีคุณก็คือโอกาสใหม่ๆมองหารางวัลโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะ แล้วคุณจะได้รับมันหรือเปล่าคะในแล้วคุณจะได้รับมันประมาณเท่าไหร่คะนะคะ เร็วเร็วประมาณเท่าไหร่คะไม่เกินเดือนมิถุนายนหรือเปล่าคะนะคะหนึ่งดาบไม่เกินหนึ่งเดือนสำหรับเรานะคะไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะไม่เกินหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือบางทีอาจจะหนึ่งวันก็ได้นะแต่เราไม่กล้าตัดสินใจนะคะเลขหนึ่งนะคะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนก็ได้แต่ไม่ใช่หนึ่งปีแน่นอนนะคะนะคะโอกาสทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วปาฏิหาริย์เพราะว่านะคะคำว่าหนึ่งดาบคือสู้คุณสู้มานักต่อนักแล้วคุณจะได้รับแน่นอนค่ะคุณจะได้รับผลนั้นแน่นอนนะคะหนึ่งดาบเกิดเลยจ้ะนะคะ ราชาคุณจะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณมองคุณเป็นนักบริหารตัวยงเลยนะคะคุณเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมที่เก่ง มากๆเลยนะคะคุณเป็นคนใช้วาจาในการบริหารจัดการลูกน้องคุณมีสติมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะไพ่ร้ายก็ไม่มีเยอะนะคะไพ่ร้ายก็มีแค่ช่วงหลังๆนะคะคืออุปสรรคและปัญหาของคุณ The Hangman แค่นั้นเองนะคะนี่คือไพ่ร้ายนะคะบอกว่าให้รอเพราะช่วงเวลานะคะตัวตนของคุณก็คือความลังเลความไม่แน่ใจนะคะจงรักตัวเองนะคะนะคะแล้วก็ความดื้อรั้นนะคะบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกนั้นไพ่ดีหมดเลยทุกคนทุกคนเห็นไหมงานอาจจะหนักนิดนึงนะคะบางช่วงเวลาคุณอาจจะเจองานหนักคุณอย่าท้อนะคะลูกท้อทานได้แต่ความท้อทานไม่ได้นะคะปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มเกี่ยวกับเรื่องงานความโชคดีของคุณคืองานบางคนจะได้แต่งงานเลยนะคะเพราะมันขึ้นเดอะซัน บอกแล้วว่าทุกคนจะได้รับโชคลาภและความสุขสมหวังนะคะนี่คือความสุขนะคะนี่คือการงานโอกาสใหม่ๆคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะนะคะสิ่งดีๆนี่คือสิบดาบเอ้ยสิบถ้วยเก้าถ้วยความมั่งคั่งราชาถือถ้วยจะไม่มั่งคั่งได้ไงคะขนาดนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณราชาสามราชาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็หนึ่งดาบการชนะนะคะสิ่งที่คุณเผชิญมา ด้วยบารมีความดีงามของคุณส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นด้านความสุขในชีวิตจนถึงอายุขัยเลยก็ได้แต่ถ้าคุณยังเจ้าชู้มันจะไม่มันจะส่งผลกระทบทางไม่ดีนะคะนะคะคู่รักคุณจะเจอคู่รักที่ดีมากๆนะคะแล้วก็นะคะจะได้โชคลาภเดอะซันความอุดมสมบูรณ์นับจากนี้เป็นของคุณแล้วค่ะนะคะมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนนะคะแต่ว่าแบบว่า ให้ทุกคนตระหนักนะคะว่าในร้ายมีดีในดีมีร้ายค่ะนี่คือแฮงแมนนะคะการแบบ การแบบ ไม่กล้าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่เพราะว่าที่ผ่านมาคุณโดนบล็อกชีวิตไม่ให้ ขยับไปไหนเหมือนขยับได้แต่ก็ไม่ดีนะคะแล้วก็อารมณ์ที่วู่วามของคุณงานอาจจะหนักนิดนึงนะคะแต่อย่าท้อนะคะมันนำมาซึ่งความเจริญงานมันนำมานี่ค่ะ ได้หกไม้เท้านะคะเนี่ยคุณจะมีการขยายสาขาโรงงานช่วงขยายสาขาโรงงานมันจะเหนื่อยหรือว่าคุณอาจได้เพิ่มตำแหน่งการเพิ่มตำแหน่งของคุณมันอาจจะทำให้คุณได้ทำงานหลายหน้าที่คุณเลยไม่รู้ว่าตกตกลงฉันได้เลื่อนตำแหน่งคือทำไมฉันต้องทำงานเยอะกว่าคนอื่นคุณจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะความรวยมาเยือนค่ะมีแต่ความรวยความสุขทั้งนั้นเลยจ้าความรวยความสุขความสมหวังทั้งนั้นเลยนะจ๊ะแม่หมอโชว์แบบนี้เลยค่ะนะคะเช้านี้ขอให้ทุกคนรับ เหมือน แสงอาทิตย์มีแต่สีเหลืองทั้งนั้นเห็นไหมคะเงินเงินก้อนใหญ่โชคลาภพระอาทิตย์คือเดอะซันก็เป็นสีเหลืองไพ่มีสีเหลืองสีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในบ้านมีบางคนจะได้แต่งงานเลยเนี่ยเราบอกเลยนะคะจะได้แต่งงานเลยนะคะนี่คือ ความดีของคุณนะคะความดีที่คุณสะสมมาในตัวคุณจะส่งผลให้คุณได้รับการเงินโชคลาภการงานชีวิตใหม่ๆเป็นเศรษฐีความสุขที่สุขเหลือล้นสุขสองเท่าเลยเก้าสิบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดอะซันแล้วก็โชคลาภแล้วก็เงินทุกอย่างคืออุดมสมบูรณ์มากๆในคลิปนี้คลิปนี้คือคำตอบว่าคุณ นะคะความดีของคุณที่คุณสะสมมาคุณได้รับแน่นอนค่ะนะคะวันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานในเช้าวันจันทร์นะคะรักทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย see you ค่ะสวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะ